มีแทบทุกจังหวัด เพราะการทำสมาธิเป็นต้นแบบของพระพุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ ทานศีลสมาธิ ศีลสมาธิ ปัญญา หน้าที่ของพระสงฆ์ศีลสมาธิปัญญา หน้าที่ของนักบวช หน้าที่ของญาติของโยมทานศีล สมาธิทานศีลภาวนา ถ้าดูปัจจุบันนี้ ทางญาติทางโยมส่วนมากก็เน้นหนักเฉพาะภาค ทำทาน รักษาศีล เมื่อเช้านี้ก็ไม่มากเท่าไหร่ โดยเฉพาะวันนี้ ก็ไม่ค่อยมาก หรืออาจจะ ไม่มีเวลาที่จะไปวัดก็รักษาอยู่ที่บ้าน ก็จะเป็นไปได้ แต่ก็ถึงยังไงก็ไม่เหมือนไปวัดอยู่ นะ <laughs> เพราะว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้อยู่ที่วัดอยู่ที่ป่า วัดป่า ไม่ได้ตรัสรู้อยู่ที่บ้านทีนี้ก็ได้เป็นนิสัยไปนิดๆหน่อยๆก็ดีกว่าไม่ได้รักษาถึงจะหยุดรักษาอยู่บ้าน ก็ยังเป็นประโยชน์กว่าไม่ได้ทำเสียเลย ถ้ามีศรัทธามากเข้าไปก็ ทิ้งไม่ได้ในวันศีลวันพระเข้าวัด จำศีลภาวนา นั่นคำของพระพุทธเจ้าเตือนไว้ อย่าไปท้อแท้อย่าไปหวั่นไหวว่าเราไม่ได้ไปเล่น ไปสนุกแบบโลกิยะ ถ้าคนที่ไม่มีปัญญาก็ท้อใจสำหรับที่จะไปปฏิบัติธรรมในวัด อยากจะไปตามสบายใจ เครื่องมัวเมา ย่อมใจของคนในโลก ของสัตว์โลก มันเยอะสมัยทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นโรคภัยไข้เจ็บจึงแผงฤทธิ์ หรือแสดงให้คนรู้ <laughs> เห็นไหมล่ะ ไม่เคยมีสมัยก่อนก็โรคซาโรคอะไรก็ยังไม่หนักทีนี้ก็มาโรค โควิดเข้ามาอีกนั่นถ้ามีโรคอะไรต่อไปอีกทำยังไง เพราะฉะนั้นการเตรียมตัว ก่อนไปเพราะว่าทำคำสั่งสอนของหลวงปู่ใหญ่หลวงปู่ศรี หลวงปู่จำไม่ลืมคือเตรียมตัวก่อน กลับหรือเตรียมตัวก่อนตายตามภาษาชาวบ้าน เรามาที่นี่เราก็ได้เตรียมเราจะไปวัดเราก็ได้เตรียมยิ่งไปสู่มรรคผลนิพพานเราก็ต้องเตรียม ถ้าเราเชื่อนะถ้าไม่เชื่อก็ บางหมอบางอาจารย์วันนั้น คุณนายของ ผู้ว่ากทม ได้ไปเจออยู่กรุงเทพก็ได้ไปถามอยู่ว่า มีคุณหมอบางคนหมอใหญ่ๆบอกว่าตายแล้วศูนย์ <laughs> นั่นจะเห็นไปความเห็นของหมอนะ ถ้าตายแล้วศูนย์แล้วหลวงปู่จะบวชทำไมหรอ ใครก็อยากสนุกแล้วในโลก นะ แต่ก็มันไม่เที่ยงนะ ถ้าตายแล้วศูนย์มันอย่างว่านั่นแหละถ้าตายแล้วเนี่ยมันไม่ศูนย์ถ้าตายแล้วศูนย์ ทำไมมีคนเกิดทำไมมีสัตว์เกิด ก็ไปจากใจของคน ที่ไม่มีศีลมีธรรมไปได้ ทุกอย่างเป็นได้ทุกอย่าง ในข้อศีลข้อธรรมของพระพุทธเจ้า ไม่มีศีลธรรมอยู่ในกายวาจาใจ อบายภูมิทั้งสี่เป็นที่หวังได้ เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน คน แต่เราก็ไม่สามารถที่จะรู้ว่าเปรตเป็นลักษณะไหน <laughs> อสุรกายเป็นยังไง สัตว์เดรัจฉานก็พอรู้บ้าง คนก็พอรู้บ้าง เห็นชัดๆถ้าไม่มีปัญญาเฉยเลยก็ไม่รู้ไม่เห็นเฉยเลยอะไรก็ไม่เห็นคนก็ไม่เห็น อสุรกายสัตว์ก็ไม่รู้นะ เห็นไหมล่ะสัตว์มีกี่ประเภท หมูหมา ปลามีกี่ประเภทมีกี่ตัว ปลานี่สัตว์นะสัตว์เป็นรู้กี่ประเภทนับไม่ถ้วน คนก็เหมือนกันคนคนมั่งคนมีคนร่ำคนรวยคนสวยคนงามคนทุกข์คนยากคนพิกลพิบาลคนพิกลพิการบ้าใบ้บอดหนวกเสียจริตผิดมนุษย์ คนขอทานเต็มโลกเต็มศาลพิกลพิการ นอนติดเสื่อตั้งแต่วัน เกิดมาก็ยังมี ทำให้พ่อแม่ญาติพี่น้อง ทุกข์ยากลำบากไปด้วย นั่น ได้ยินไหม กัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมนั่นแหละ จะไปเชื่อยังไงไม่มีเหตุไม่ได้ปฏิบัติก็ไม่เชื่อแล้วก็ว่า โลกนี้ยังมีอยู่หรือไม่มีหรือตายแล้วศูนย์ <laughs> ไม่รู้ไม่เห็นใจตนเองก็ไม่รู้ว่าตายแล้วศูนย์หรือไม่ศูนย์ ภพหน้าชาติหน้ามีหรือไม่มีนั่น ถ้าเข้าถึงใจเราก็รู้ว่านั่นมีภพหน้าวันหน้ามี วันพรุ่งนี้มีก็มีแหละภพหน้าชาติหน้า ถ้าเอาธรรมะของพุทธเจ้านะถ้าเอาทางโลกมาเถียงกันก็แค่นั้น ไม่มีที่สิ้นสุด เพราะว่าพระพุทธเจ้าจึงเตือนไว้แล้ว ปัจจตังรู้จำเพาะตนเรื่องศีลธรรมมรรคผลนิพพานหรือนรก ผู้ดูรู้เองเห็นเองปัจจตังรู้จำเพาะตนผู้ดูรู้เองเห็นเอง นั่น โดยเฉพาะวันสำคัญอย่างนี้แหละ <coughs> วันของพระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้แสดงธรรมเทศนาและกับปรินิพพาน สี่กาลสี่สมัยมาประจวบกันถึงวันนี้ เห็นไหมทางโลกก็ยังมีอะไร <coughs> กบกินเดือนหรืออะไรทางโลกเขาว่า <coughs> ว่าอะไร ไป <coughs> บังดวงอาทิตย์ ดวงพระจันทร์
สุริยปราคาครับ
เวลาคาหรืออะไรเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกรู้แต่ว่ากบกินเดือนสำหรับภาษาอีสาน นี่มาทำไมถึงประจบกันถึงวันเพ็ญเดือนหกอย่างนี้ล่ะ นั่นมันเป็นอยู่อย่างนี้แหละเรื่องของ ความเป็นจริงของพระพุทธเจ้า ให้เน้นหนักภาค ปฏิบัติให้เยอะๆนี่คำว่าปฏิบัติบูชา เราไม่ใช่ อมิตรบูชาอมิตรบูชาคือเข้า น้ำโภชนาอาหารดอกไม้ธูปเทียน เดินไปเดินมาเดินไปเดินมา บอกว่าไปเวียนเทียนแล้วนั่น อานิสงส์ ไม่เท่าปฏิบัติบูชา ถ้าเทียบกับอาหารกาย เราพูด หิวข้าวหิวข้าวปฏิบัติก็คือเรารับประทานเลย นั่นเห็นของมีเยอะเรารับประทานเลยก็คือปฏิบัติบูชาเลย นั่งดูเลยนั่งดูลมเข้าลมออกเหมือนพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เพราะพระพุทธเจ้าดูลมเข้าลมออก ถึง เวลานิดหน่อยก็ไม่เป็นไรรู้ไว้ใช่ว่าบ่าแบกหาม ไม่หนัก โดยเฉพาะเราได้สัมผัสผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสแล้ว ได้สัมผัสแล้วไม่ลืม นะครั้งหนึ่งเราไปนั่งอยู่ที่โน่นจิตใจนิ่งสงบถ้าจิตใจนิ่งสงบดีนะ ไม่ลืม จะไปรวมตัวที่ไหน ความรู้ต่างๆก็รวมตัวที่เวลาเราจะกลับบ้านเดิม นั่นแหละคำว่าเตรียมตัวเอาไว้เตรียมตัวเอาไว้ได้ดูได้รู้ได้เห็นที่ไหนเวลาใด จำไม่ลืมทำความชั่วทำความดีแล้วแต่เราเกิดมารู้ที่ไหนเข้าสมาธิมันจะไหลไหลเข้ามา นั่น แล้วไปเห็นการกระทำของตนเองอยู่ที่นู่นที่นี่นั่นแหละพระพุทธเจ้าจึงบัญญัติเอาไว้ ความลับไม่มีในโลก <coughs> ให้ปฏิบัติไป ไม่ได้ซื้อโดยเฉพาะนั่งสมาธิปฏิบัติบูชานะอามิตรบูชาได้ซื้อนะ อย่างดอกไม้ธูปเทียนพิธีต่างๆ ยุ่งนะยุ่งแล้ว <laughs> แต่พิธีปฏิบัติเลยตั้งอกตั้งใจทำปึ๊บแป๊บเดียว เรียบร้อยแล้วเข้าสมาธิเข้าดูลมทึบนั่น แทนที่เราจะไปกังวลเรื่องนู่นเรื่องนี่เรื่องนู่นเรื่องนี่ถ้าเราไปกังวลแบบอามิตรบูชาก่อน จะเข้าทำนองของอีสาน ว่าเที่ยวทางเวิงเหิงไหลมันสิคำเมาตะปัวปากว่ามันสิซาคำทาง รู้จักไหมเที่ยวทางเวิ้งคือไปทางโค้ง นานเท่าไหร่นานเข้านานเข้าไปที่โค้งอย่างเรามาที่นี่ถ้าไม่ตรงมาก็ ไม่รู้ไปที่ไหนดีไม่ดีก็หลงไปเลยนั่น ถ้าไม่มาบ่อยๆผู้ไปสวรรค์นิพพานบ่อยๆเห็นบ่อยๆดูบ่อยๆพอเสียชีวิตปุ๊บไปเลยเตรียมนั่นแหละคำว่าเตรียมตัวก่อนตาย ให้เข้าใจเตรียมตัวไว้ทำไว้เถอะไม่ได้ซื้อหรอกทำบุญไม่ได้ซื้อในฐานะเรามีโอกาสดีถึงวันสำคัญวันศีลวันพระก็มี <coughs> เดือนหนึ่งมีอยู่4 ครั้ง อธิษฐานจิตใจให้ เกิดมาแล้วจะปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าจึงจะได้ชื่อว่าชาวไทยชาวพุทธชาวไทยชาวพุทธ นั่น หลวงปู่ย้ำแล้วย้ำอีกนะถ้ารักษาไม่ได้อย่าไปทานข้าว นั่นแหละปัญญาต่อล่อต่อเถียงกิเลสปัญญาคือดาบเพชรจะไปฆ่ากิเลสนะ แต่กินอะไรก็แล้วแต่ทำแบบไหนกิเลสจะกลัวกิเลสจะโกรธจะเครียดให้เรา นั่น ถ้าทำไม่ได้นะพระเจ้าหาศีลหาธรรมมาสอนคน เราเป็นคนหรือเปล่า นะถ้าเป็นคนก็ต้องเชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่ว่าทำไม่ได้กิเลสมันทำไม่ได้ถ้ามีปัญญาต้องทำได้สิ่งที่ทำไม่ได้ไม่มีในโลก สิ่งที่ทำไม่ได้คือยังไม่ทำ สิ่งที่ทำไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่ได้สอน นั่นปัญญาที่จะตัดกิเลสนะถ้าอย่างนั้นก็ไม่ได้ทำสักที ผัดวันประกันพรุ่งเรื่องของกิเลสมัน เดี๋ยวก่อนเท่าแก่ก่อนเดี๋ยวก่อนการงานเสร็จก่อนเดี๋ยวก่อนวันโน้นวันนี้ก่อนอยู่อย่างนั้น เรื่องของกิเลสมันเห็นเราแต่เราไม่เห็นกิเลส ใช่ไหม ถ้าเราไม่ดูก็ไม่รู้หรอกกิเลสเป็นตัวยังไง พูดได้กิเลสมากกิเลสเยอะ นั่น มันมีทุกคนถ้ารู้ว่ามีกิเลสก็ไล่มันออกสิ ดีถ้ารู้ถ้าไม่รู้เสียเลยนี่นั่นยิ่งไปใหญ่ไปกันใหญ่แล้วไม่รู้เสียเลย พยายามให้เน้นภาคปฏิบัติเสียสละ โดยเฉพาะในวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนาเรียกว่าวัน วิสาขบูชา ครบรอบปีหนึ่งมีครั้งเดียวโดยเฉพาะต่างประเทศ ของอินโดนีเซีย ในบรมพุทโธนี่โอ้ยนั่งปฏิบัติธรรมนาน พระศาสนาแต่ละแห่งแต่ละแห่งมาปรึกษากันมาคุยกันมาให้ความคิดความเห็นกันอยู่ เวลางานใหญ่ๆอย่างนั้น เจ้าอาวาสแต่ละแห่ง <coughs> สมเด็จพระสังฆราชแต่ละแห่งแต่ละแห่งไปให้ข้อคิดข้ออ่านโน่นค่อนคืนนุ่งจึงจบกัน <coughs> บางท่านบางคนบางวัดบางกลุ่มก็แรงสมาธิภาวนาตลอดสว่าง <coughs> เพราะฉะนั้นให้พยายามความจริงของพระเจ้าหาศีลหาธรรมมาสอนคนถ้าเราเป็นคนคนเชื่อพระพุทธเจ้า ทนทุกข์ทรมานอดรนอดรนเอาเถอะ นั่นอยู่ในโลกสนุกทางโลกก็แค่นั้นเราก็เห็นกันแล้วพ่อแม่ปู่ย่าตายายผู้ล่วงไปก่อนแล้วไม่เห็นได้อะไรไปมั่งมีสีสุขร่ำรวยสวยงามเอาไปด้วยไม่ได้ผมเส้นหนึ่งเอาไปด้วยไม่ได้ ทรัพย์สมบัติเข้าของเงินทองเรารักเราหึงเราหวงเราแสวงหาเขาก็ใส่ปากให้ เวลาไปเก็บอัฐิก็ขอคืนมาอีกได้อะไรไป เห็นอยู่ชัดๆทำไมเรา นั่น <laughs> ก็ได้แต่บาปกับบุญเท่านั้นแหละ ถ้ารู้ว่าบาปว่าบุญคืออะไรมีสองอย่างถ้าเรามีบุญเราก็ได้บุญไปถ้าเรามีบาปทำบาปบาปพาไป ทุกข์ที่สุดคือหาที่เกิดนั่น ให้เข้าใจด้วยอำนาจบุญกุศลของตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องได้เสียสละมา ตั้งแต่ตอนเช้าทำทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาตอนเย็นได้มีโอกาสมานั่งสมาธิเจริญเมตตาภาวนาสวดมนต์ไหว้พระฟังโอวาทธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วเป็นบุญกุศล บุญกุศลที่พวกเราได้ทำแล้วนี้บุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกอันนี้ก็จงมารวมกันจงปกป้องปกปักรักษาออกตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องตลอดทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ก็จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจหายจากทุกโศกโรคภัยการงานการเงินสิ่งใดปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็จงสำเร็จจงสำเร็จโดยเฉพาะในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจงตั้งอกตั้งใจปฏิบัติอยู่ในโอวาทธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็จงมีดวงจิตดวงใจได้เห็นมรรคเห็นผลเห็นสวรรค์เห็นพระนิพพานในปัจจุบันในชาตินี้เถิด